Wow.
สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาเอาผักกระเฉดขึ้นนะครับ EP 2 ครับ จากเที่ยวที่แล้วเนาะ ตัดยาวเลาะขอบไปจนสุดแล้วครับ คลิปนี้ผมสิมาแบ่งให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเล็กๆ นะครับ ที่ได้เอาขึ้นง่ายๆ เด้อ ผักกระเฉดมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราต้องเลี้ยงเขาไว้ในที่จำกัดนะครับ อย่าเลี้ยงไว้เหมือนผมนะครับ สระใหญ่แบบนี้ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด และต้องหมั่นขยันดูแลปรับแต่งทำความสะอาดสระอยู่บ่อยๆ ด้วยนะครับ เพื่อนๆ อย่าทำเหมือนผมนะ ผมทิ้งไว้เป็นปี กลับมาอีกที โอ้ โน มันยอดมาก สมชื่อเลยครับ ผักกระเฉดยอดมากจริงๆ นะครับ โหย เลื้อยถึงไหนถึงกันเลย สำหรับเพื่อนๆ ที่ประสบปัญหาเหมือนผมนะครับ ติดตามดูได้เลยครับ วิธีจัดการกับผักกระเฉดนะครับ มีประโยชน์ครับ ตัดออกจากกันครับ แบ่งเป็นก้อนเป็นกลุ่มเล็กๆ นะครับ แบ่งอีกก้อนหนึ่งครับ ขนาดเล็กๆ พอประมาณนะครับ ใช้มีดฟันหรือเคียวเกี่ยวก็ได้นะครับ แยกออกจากกันนะครับ ตัด แต่ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เป็นพิเศษนะครับ โอ้เกือบลืมอุปกรณ์สำคัญครับ สลิงและก็ไม้ครับ ก้อนแรกครับเพื่อนๆก้อนแรกที่ตัดแบ่งไว้ ตามที่เราตัดเป็นก้อนๆไว้ก็จะสามารถ ลากออกมาได้นะครับเพราะว่าผักกระเฉดเขาลอยน้ำ เราก็จะลากขึ้นมาทีละ ก้อนที่เราตัดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้สลิง
ลุงจอบจะเล่นน้ำค่ะ
ลากขึ้นนะครับ ใช้สลิงนะครับสอดพันเข้าไปใน กอผักกระเฉดที่เราตัดมานะครับ ม้วนๆสอดไปสอดมาหลายรอบแล้ว คัดด้วยไม้ หนึ่งลำนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ รถลากขึ้นนะครับเพื่อนๆมาดูกันเลยครับ ขึ้นง่ายๆนะครับ ชุดที่2ครับ จัดไปเลย
ว้าว
ผมมีทีมงานครับ ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ รวมกับตากล้องแล้วก็ 4 คนครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ลองแหเลยครับ เอ้ยบึ้ม คลิปนี้ก็จบไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำกับเด็กๆแล้ว
วันนี้ได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ
เก็บผักกระเฉดค่ะ